ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องนับตังโบนัสแอดเวนเจอร์นะครับเป็นช่องใหม่นะครับฝากไงก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมเผื่อมีอะไรดีๆมาแชร์นำเสนอนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนไฟเลี้ยว Teana J32 ครับเป็นแบบ LED นะครับจากของเดิมเป็นหลอดไส้ ข้างนี้ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวหลังนะครับ แต่ว่าทั้งสองอันนี้ขั้วจะไม่เหมือนกันนะครับของ Nissan Teana J32 นะครับข้างหน้าจะเป็น ตัวขั้ว T20 นะครับ ตัวขั้วก็จะแตกต่างกับขั้วหลังจะเป็น ขั้วเยื้องนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นขั้วเยื้องแล้วกันเนาะผมไม่แน่ใจอีกอันนึงมันจะเป็นขั้วตรงนะครับระวังอย่าซื้อมาผิดนะครับเราต้องใช้เป็น ขั้วเยื้องนะครับลักษณะเหมือนกับ ในรูปนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเริ่มจากไฟหน้าก่อนนะครับเปิดฝากระโปรงมาก็จะเจอ ตัวไฟเลี้ยวทางซ้ายมือนี้ก็ หมุนออกมาตามรูปเลยนะครับก็จะเจอขั้วแบบนี้เป็น T20 เราดึงออกแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับ นี่แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ง่ายๆครับแต่ว่าให้ดูขั้วนิดนึงนะครับจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันห่างกันหมายถึงว่ามันล็อกแล้วนะครับแต่ถ้ามันอยู่ด้วยกันแสดงว่ามันดึงออกมาได้นะครับปลดล็อกประมาณนี้ ก็ไปดูไฟท้ายนะครับตรงเปิดฝากระโปรงมาจะเห็นแผ่นสีดำๆเป็นตัวบังไว้อย่างนี้ครับให้เราดึงแผ่นสีดำๆนี้ออกครับ ก็ จะเจอน็อต2ตัว ตัวนี้นะครับก็ให้หมุนน็อตออกไปเลยนะครับ ขันน็อตเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราตะปบแล้วก็ดึงถอยหลังแรงๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัวล็อกขั้วมันจะอยู่ตรงนี้เป็นเขี้ยวนะครับ ดึงแรงๆนิดนึงก็จะหลุดออกมา ก็จะเจอขั้วไฟเลี้ยวคล้ายๆกับทางไฟหน้านะครับก็ หมุนออกลักษณะเดียวกันเลยนะครับ หมุนออกมาก็จะเจอหลอดนะครับแล้วก็ทำการกดแล้วก็หมุนออกนะนี่เป็นขั้วเยื้องนะครับ ระวังอย่าซื้อผิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนกลับเข้าไปทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกับอันนี้ก็ค่อยๆประกอบนะครับระวังแตกรถจะเก่าแล้ว ก็ ทดสอบกันเลยนะครับไฟก็จะกระพริบเร็วขึ้นนะครับหมายถึงว่าจุด ที่มันสว่างแล้วก็ดับเนี่ยมันจะแตกต่างจากไอ้หลอดที่เป็นขั้วไส้ นี่ก็เป็นมุมหน้าๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปดีๆนะครับ ตอบไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับคำถามขอบคุณมากครับผม